สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ในรายการ The Super Rich นะครับ รวยได้ด้วยตัวเองกับผมรัฐวิทย์พีรัศดาโรจน์นะครับ
ค่ะดิฉันนิรชาลิมสมบูรณ์ค่ะ
ครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นการชี้ช่องรวยเปิดประตูไปสู่ความเป็นเศรษฐีให้คุณผู้ชมกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อะไรสงสัยอะไร หรืออยากจะถามคำถาม เดี๋ยวเรามีวิทยากรอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มาถามกันได้เลยที่หมายเลข SMS นะคะ 4221309
ใช่แล้วส่งเข้ามากันแล้วกันนะครับ แน่นอนนะครับ อินเทอร์เน็ต ตอนนี้ทุกคนใช้งานอินเทอร์เน็ตกันเต็มไปหมด ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน
เยอะ
คุณจะทำกิจกรรม กิจวัตรประจำวันอะไรของคุณอยู่มีหมดเลย ถ้าเพียงแค่คุณมีแท็บเล็ตหรือว่าคุณมีสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟน
หรือว่ามือถือเนี่ยนะครับผมและที่สำคัญแต่ก่อนนะครับ การจะซื้อขายสินค้าบริการออนไลน์นะครับ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็อาจจะต้องเนี่ยพิมพ์ในแท็บเล็ตอย่างเดียวเท่านั้น
เป็น PC บ้างอะไรบ้างนะคะอาจจะยาก
แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า M-commerce แล้วใช่ไหมครับ
ก็คือผ่านทาง mobile นี่แหละค่ะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือทำได้ง่าย
ครับ ง่ายครับไม่ยาก
แล้วก็ทำได้ทั้งวันเลยอ่ะบางทีเราไม่ได้คุยกับใครเลยเล่นแต่โทรศัพท์นี่แหละ
ใช่ครับ โดยเฉพาะปัจจุบันครับบางทีลูกค้าของเราอาจจะไม่ใช่ลูกค้าเฉพาะละแวกบ้าน หรือว่าเป็นลูกค้าที่
หัวไรไปนาของเรานะคะใช่
เป็นคนไทยอย่างเดียวเท่านั้น ใช่ไหมครับ แต่ชาวต่างชาติ
ส่วนใหญ่ด้วยแหละ
เขาก็สามารถซื้อสินค้ากับเราด้วย ยิ่งนี่ครับ ปี 2558 กำลังจะเข้าสู่ AEC นั่นเอง ASEAN Economic Community นะครับ
ใช่
ก็คือการเปิด
ประชาคมเสรีอาเซียน
ใช่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการ ขายสินค้าและบริการออนไลน์นะครับผมผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากๆเลยทีเดียว
เป็นโอกาสทองเลยล่ะคุณเอกเพราะว่าคนไทยเนี่ยนะคะก็มีของดีแล้วมีประเพณีวัฒนธรรมมีเอกลักษณ์ต่างๆฝรั่งเขาชอบจะตายเครื่องรางของขลังมังลาของใช้ที่ทำด้วยมือ
ยังไงครับ ใช่ครับ ของสะสม
อาจจะเป็นงานฝีมือเป็น handmade ต่างๆ
ครับ
ขายไปเถอะขายได้เขาขายรวยกันมาเยอะแล้วนะคะ
อือหือ
เวลาเผลอแป๊บๆๆอีก2ปี AEC เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่พร้อมเราไม่มีความรู้ทั้งเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของภาษาเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบตอนนี้ร้านค้าไหนที่เขามีหน้าร้านนะแต่ว่าไม่มีเป็นโฮมเพจของเขาเนี่ย
อืม ครับ ใช่แล้ว อืม ครับ อือหือ
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนไม่มีตัวตนเลยอ่ะ
จริงๆครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มมาแล้วสร้างโฮมเพจของตัวเองนะฮะเริ่มเรียนรู้ภาษามากยิ่งขึ้น่ใช่ไหมครับเพื่อที่จะสามารถติดต่อสื่อสารหรือว่า
ใช
ขายสินค้าและก็บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ตโดยใช้ภาษาอังกฤษได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่นอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะคะก็ยังมีภาษาอื่นเดี๋ยวนี้นะภาษาจีนภาษาอะไรนอกจากว่าเราจะเอาของของคนไทยเนี่ยไปขายต่างประเทศแล้วบางทีเนี่ยก็ซื้อมาขายไปซื้อไปขายมาหิ้วของต่างประเทศเอามาขายทางอินเทอร์เน็ตรวยกันมาเยอะเยอะแยะแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้แหละ
อ่า ครับ อืม ครับ ถูกต้องครับ
เราก็จะมีการเปิดโอกาสว่าให้ผู้ค้าทางอีคอมเมิร์ซของไทยเนี่ย
อืม
ได้มีการเตรียมความพร้อม
ครับ
สู่การค้าเสรีอาเซียนมากขึ้นแต่จะทำยังไงเดี๋ยวมีวิธีการพูดคุยกันนะ
นั่นเอง ใช่แล้วนะฮะมันก็เลยต่อเนื่องกับเรื่องราวต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงเลยครับคุณหนึ่งครับ
อะไรอ่ะ
คือ พอมีมือถือ แล้วมือถือเนี่ยสามารถซื้อขายสินค้าบริการออนไลน์ได้ใช่ไหมครับผม
ได้สิ
ก็เลยเนี่ยแหละครับเขาก็เลยบอกว่า ทำให้มีผลวิจัยนะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่า 3G เนี่ยดัน e-commerce นะครับในยุคของ mobile นี้เนี่ยนะครับขยายตัวไม่ต่ำกว่าร้อยละ
อืม
25
ถึง30เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก
เพราะว่า25%ถึง30ถ้าคิดเป็นจำนวนคนใช้ เป็นจำนวนเงินที่หมุนอยู่ในมหาศาลเลยทีเดียว
ครับ
3G กำลังจะก้าวเข้าสู่ 4G เดี๋ยวจะเร็วขึ้นไปอีก
เดี๋ยวก็จะเร็วขึ้นอีกเพราะฉะนั้นการซื้อขายออนไลน์มันจะ
อ่า
เพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็น่าจะแบบโอ้โหทำเสร็จเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญสถาบันทางการเงินปัจจุบันนี้ก็สนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในการให้คุณเนี่ยนะครับตัดผ่านบัตรเครดิต
อืม
จะซื้อขายสินค้าได้โดยง่ายๆนะครับผมโดย ปลอดภัยด้วย
ใช
ใช่ไหมค่รับแล้วก็เงินนะครับของผู้ที่จ่ายไปก็ถึงมือผู้รับด้วยอย่างปลอดภัยแน่นอน
ใช่แล้วค่ะอันนี้แหละค่ะรับรองว่าเป็นช่องทางใหม่ในการติดต่อค้าขาย
ครับ
ใครอยากเป็นเถ้าแก่เนี้ยเป็นนักธุรกิจหนุ่มเนี่ยนะคะ สามารถทำได้ไม่จำกัดหรอกอาจจะเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นคนสูงอายุก็ทำได้หมดเลย
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยช่วงที่อินเทอร์เน็ตกำลังจะบูม
นะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ก่อนในตอนนี้เลยสำหรับใครก็ตามแต่ผมเชื่อว่า บางคนเนี่ยฟังแบบเราแบบนี้โอ้ยถ้าจะเริ่มต้นเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงภาษาอังกฤษใช่ไหม
ยากนะ
ถ้าต้องภาษาอังกฤษเก่งๆ
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าพูดถึง e-commerce m-commerce ต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นหรือเปล่า
เปิดยังไม่เป็นเลย
ต้องเก่งในเรื่องของแบบโอ้โหทางด้านของต้องจบวุฒิการศึกษาอะไรมาหรือเปล่าเอางี้ครับ
เออ เอาไง
ช่วงหน้าผมมีตัวอย่างเลย
เป็นใครอ่ะเป็นคนที่แบบ
นี่เป็น
เป็นโปรแกรมเมอร์อุ๊ย
แม่ค้าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับผมที่ตอนแรกเขาขายของอยู่ตลาดนัดแล้วพอมาขายสินค้าและบริการผ่านทาง
เหรอ
eBay นี่แหละครับปัจจุบันเนี่ยทำรายได้เป็นกอบเป็นกำตอนนี้ร้านที่พี่คนนี้มีอยู่เนี่ยไม่มีแล้ว
อ้าวทำไมอะคะ
ไฟไหม้
ไม่ใช่ เขาเจออะไรที่ดีกว่าแล้วเป็นเศรษฐีแล้ว
อ๋อเป็นเศรษฐีแล้วอ๋อ
ก็เลยโดนไล่ที่แล้วก็มาถึงที่นี่
ไม่ใช่คือไม่มีหน้าร้านละ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ทำ eBay เต็มเวลาเลย
โอ้แล้วตอนนี้นะครอบครัวอบอุ่นมากเพราะว่าเอาเวลาที่ไปทำนู่นทำนี่บางทีฝนตกอะไรรถติดแต่นี่เนี่ยมาอยู่บ้านมีเวลาดูแลลูกๆมีรายได้ที่ดีขึ้น
จริง ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันนะว่าจะเป็นใครอย่างไรนะครับสักครู่หนึ่งครับ
มาพูดคุยกัน ค่ะ